กุ้ยช่ายอะไรขายตั้ง หกพัน ชิ้นต่อวัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือกุ้ยช่ายเสวยของร้านสราญรมย์ของฝากนครนายกค่ะ เอกลักษณ์ของเราก็ต้องแป้งบางค่ะ ตัวเราเองอะนะคะ เป็นคนที่ชอบกินแบบกุ้ยช่ายแป้งบางๆ ได้ texture ความเหนียว ความนุ่ม แต่ยังคงความบางอยู่นะคะ ที่พิเศษสุดๆเลยค่ะ ก็คือพันธุ์ผักที่เราใช้ค่ะ มันเป็นพันธุ์ผักที่ปลูกเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกของเรานะคะ ด้วยความที่เขาเป็นต้นเล็กนะคะแล้วก็จะมีความหวานมีความกรอบในตัวค่ะ เขาจะไม่มีเสี้ยนค่ะ ก็คือแป้งที่เราใช้ห่อนะคะ ก็จะสังเกตเห็นนะคะว่ามันมีความบางมากแล้วเนี่ยค่ะ คือส่วนที่มันยากนะคะ เพราะว่าถ้าแป้งหนาแล้วอะค่ะ มันก็จะห่อง่ายนะคะ แต่ถ้าแป้งบางอย่างเราเนี่ยค่ะ จะห่อยากนึ่งก็ยาก เวลาจัดเก็บก็ยาก ถึงแม้ว่าจะยากแต่เราต้องการจะเสิร์ฟคุณภาพให้กับลูกค้าค่ะ ผักที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นผักที่หั่นสดๆใหม่ๆ สวนมาส่งล้างหั่นแล้วก็นำมาห่อทันทีค่ะ ห่อใหม่แบบนี้วันต่อวันที่ลูกค้าเห็นในตู้เนี้ยค่ะ จะโดนขายหมดภายในวันต่อวันจะไม่มีเหลือเด็ดขาดนะคะ ตอนนี้นะคะของเรามีทั้งหมด หก ไส้ค่ะอาจจะมี หนึ่ง ไส้ที่ หนึ่ง ปีมีครั้งก็คือเป็นไส้หน่อไม้ค่ะ เราจะใช้หน่อไม้ไผ่ตรง จะมีเฉพาะฤดูฝนเท่านั้น ที่จะมีหน้าร้านตลอดเวลาก็จะมีผักกุ้ยช่ายข้าวโพด มันแก้ว เห็ดสามราชินี แล้วก็เผือกค่ะ นึ่งได้ทอดได้ค่ะ แล้วก็จะมี seasonal อีกหนึ่งไส้นะคะ พูดถึงนครนายกต้องพูดถึงมะยงชิดค่ะ เพราะฉะนั้นตอนช่วงมะยงชิดเราก็จะมีไส้มะยงชิดสั้นๆแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นค่ะ